หน่วยลอยกระทง คำคล้องจอง กระทงน้อย กระทงน้อยน้อย ลอยตามน้ำใส ตั้งเอาไว้ ถวายแม่คงคา กลางเดือนสิบสอง น้ำนองล้นบ่า พวกเราต่างพา กันลอยกระทง สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูชื่อคุณครูมนทิชาแก้วแกมทอง หรือจะเรียกสั้นๆว่าคุณครูเดียก็ได้นะคะ คุณครูเดียสอนอยู่ที่โรงเรียนชุมชนวัดไซน้อย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขตสอง เด็กๆ คะ คำคล้องจองที่เด็กๆ ได้ฟังไปเมื่อสักครู่นี้ เด็กๆ พอจะเดาได้ไหมคะ ว่าในวันนี้คุณครูเดียจะมาสอนเด็กๆ ในเรื่องอะไรเอ่ย เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ในวันนี้คุณครูเดียจะมาสอนเด็กๆ ในหน่วยลอยกระทงนั่นเองค่ะ ก่อนที่เด็กๆ จะไปทำกิจกรรมสนุกๆ เด็กๆ มาท่องคำคล้องจองกระทงน้อยไปพร้อมๆกับคุณครูเดียอีกสักรอบหนึ่งนะคะ กระทงน้อยน้อย ลอยตามน้ำใส ตั้งเอาไว้ ถวายแม่คงคา กลางเดือนสิบสอง น้ำนองล้นบ่า พวกเราต่างพา กันลอยกระทง เด็กๆ ท่องพร้อมกับคุณครูเดียอีกหนึ่งรอบนะคะ กระทงน้อยน้อย ลอยตามน้ำใส ตั้งเอาไว้ ถวายแม่คงคา กลางเดือนสิบสอง น้ำนองล้นบ่า พวกเราต่างพา กันลอยกระทง เด็กๆ ก็ได้ท่องคำคล้องจองกระทงน้อยกันไปแล้วนะคะ ในเนื้อหาของคำคล้องจองพูดถึงการลอยกระทงในแม่น้ำลำคลอง การลอยกระทงในแม่น้ำลำคลอง เราควรเลือกใช้กระทงที่ทำมาจากวัสดุธรรมชาติ และเป็นที่นิยมกันมากก็คือการใช้กระทงใบตองนั่นเองค่ะ ในวันนี้คุณครูเดียก็มีตัวอย่างกระทงใบตองแบบต่างๆ มาให้เด็กๆดูด้วยนะคะ แต่เอ๊ะเด็กๆทราบไหมคะว่า กระทงใบตองมีส่วนประกอบอะไรบ้าง ในวันนี้คุณครูเดียก็จะมาชวนเด็กๆไปดูส่วนประกอบของกระทงใบตองกันค่ะ ส่วนประกอบที่สำคัญในการทำกระทงใบตองนั่นก็คือ ต้นกล้วยนั่นเองค่ะเด็กๆ เราสามารถใช้ประโยชน์จากต้นกล้วยได้ทั้งใบและลำต้น ใบของต้นกล้วยเราเรียกว่าใบตอง ใบตองนำมาใช้เป็นกลีบของกระทงค่ะ ลำต้นของต้นกล้วยเราใช้ทำเป็นฐานกระทงค่ะ เพื่อให้กลีบของใบตองยึดติดกับฐานกระทงนะคะ เราจะใช้ไม้กลัดที่ทำมาจากก้านมะพร้าวค่ะ และเพื่อให้กระทงของเรามีสีสันสวยงามนะคะ เราก็จะใช้ดอกไม้สีสันต่างๆนำมาประดับตกแต่ง และสิ่งสำคัญที่ลืมไม่ได้เลยนะคะ ก็คือธูปและเทียนค่ะเด็กๆคำศัพท์ภาษาอังกฤษ
Vocabulary.
Banana tree banana tree ต้นกล้วย Banana leaf banana leaf ใบตอง Flower flower ดอกไม้ Joss stick joss stick ธูป Candle candle เทียน นอกจากกระทงใบตอง คุณครูเดียก็ยังมีกระทงแบบอื่นๆ ที่ทำมาจากวัสดุธรรมชาติมาให้เด็กๆดูด้วยนะคะ เช่น กระทงกะลา กระทงหัวปลี กระทงน้ำแข็ง กระทงกาบกล้วย โอ้โห มีแต่กระทงสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะเด็กๆ แถมยังมีรูปทรงที่แปลกตาด้วย เด็กๆ มาช่วยคุณครูเดียดูหน่อยได้ไหมคะ ว่ามีรูปทรงอะไรบ้าง กระทงกะลา ลักษณะของฐานกระทงเป็นรูปวงกลม Circle Circle วงกลม กระทงหัวปลี ลักษณะของฐานกระทงเป็นรูปสามเหลี่ยม Triangle Triangle สามเหลี่ยม กระทงน้ำแข็ง ฐานกระทงเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส Square Square สี่เหลี่ยมจัตุรัส กระทงกาบกล้วย ฐานกระทงมีลักษณะคล้ายวงรี Oval Oval วงรี เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ กิจกรรมที่คุณครูเดียนำมาฝากในวันนี้ ได้ทั้งความสนุกสาระและความรู้ในเรื่องส่วนประกอบและวัสดุอุปกรณ์ในการทำกระทง และก่อนจะจากกันในวันนี้คุณครูเดียก็มีเกมการศึกษาจับคู่ภาพกระทงและตัวเลขมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเล่นเกมกันเลยค่ะเด็กๆ เกมจับคู่ภาพกระทงกับตัวเลข ให้เด็กๆนับภาพกระทงและโยงเส้นจับคู่กับตัวเลข เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ตอบถูกกันกี่ข้อคะ เกมที่คุณครูเดียนำมาฝากในวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ แต่ความสนุกยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ในครั้งหน้าคุณครูเดียจะมาชวนเด็กๆทำกระทงกันค่ะ แต่กระทงมีวิธีการทำอย่างไร เดี๋ยวในครั้งหน้านะคะ เรามาชมพร้อมๆกัน และในวันนี้คุณครูเดียก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ กิจกรรมหลังการเรียนรู้ ให้เด็กๆช่วยผู้ปกครองเตรียมวัสดุอุปกรณ์ในการทำกระทงใบตอง ดังนี้ ใบตอง ฐานกระทงจากต้นกล้วย ไม้กลัดจากทางมะพร้าว ธูปเทียน และดอกไม้สีสันต่างๆที่เด็กๆชอบค่ะ